สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ชินวรสะกิดบิ๊กตู่ ถ้าไม่ใส่ใจงานสภา ระวังแรงกดดันให้นายกต้องมาจากสส นายชินวรบุญเกียรติ สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะ รองประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรวิปรัฐบาล ให้สัมภาษณ์ถึงการแก้ไขปัญหาสภาล่มว่า ความจริงเราพยายามตลอดให้สภาสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เพราะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มีแนวทางประการแรกคือการขอความร่วมมือจากทุกพรรคให้ร่วมกันรักษาองค์ประชุมและสสที่ลาออกไปนั้น เพราะองค์ประชุมลดจำนวนตามไปด้วย ส่วนสสที่ยังอยู่จึงควรปฏิบัติหน้าที่โดยพร้อมเพรียงกัน ประการที่2คือเราได้แสวงหาความร่วมมือโดยนำกฎหมายที่เห็นพ้องต้องกันมาพิจารณาก่อน เช่นในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่ค้างวาระอยู่ ในวันที่ 24 มกราคม ส่วนวันที่ 25 มกราคมนั้นเป็นการประชุมร่วมรัฐสภานัดพิเศษเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญาข้อตกลงระหว่างประเทศและพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอให้ตัดอำนาจสวโดยโหวตเลือกนายก และคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสเพื่อให้ทุกอย่างสามารถเดินต่อไปได้ ประการที่3คืออยู่ที่การตรวจสอบ ของพี่น้องประชาชนว่าสภาในช่วงสุดท้าย ผู้บริหารประเทศได้ให้ความสนใจกับระบบสภาแค่ไหนอย่างไร และสมาชิกสภามีการตระหนักรู้ในเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่ออกมาเป็นกฎหมายอย่างไร ตนนั้นจึงได้ฝากผ่านสื่อมวลชนและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนต่างๆขอให้ช่วยกันติดตามเพราะระบบรัฐสภาเป็นระบบที่อาศัยเสียงข้างมากและต้องเคารพเสียงข้างน้อยที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาและเป็นเรื่องปกติที่ใครมีเสียงข้างมาก จะได้เป็นรัฐบาลในส่วนที่เป็นเสียงข้างน้อยก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเรื่องของฝ่ายค้านนั้นและฝ่ายรัฐบาลเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องขององค์ประชุมต้องรับผิดชอบร่วมกัน ผมอยากฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีและฝ่ายบริหารว่าต้องให้ความสำคัญกับสภาด้วยไม่เช่นนั้นเสียงเรียกร้องที่ให้นายกมาจากการเลือกตั้งจะมีมากขึ้น โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วยที่จะแก้คุณสมบัตินายกรัฐมนตรีให้ต้องมาจากการเลือกตั้งและยกเว้นคุณสมบัติที่ให้สวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเรายังมีจุดยืนเหมือนเดิมในเรื่องนี้นายชินวรกล่าว เมื่อถามย้ำว่า หมายความว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ควรลงสมัครสสใช่หรือไม่นายชินวรกล่าวว่าเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ต้องพิสูจน์ตัวเองเพราะ มาอยู่ในสถานะที่เป็นนักการเมืองแล้วถ้าท่านยอมรับการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยระบบรัฐสภาก็ต้องให้ความสำคัญต่อสภา
ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยฟันธงนายกไม่กล้ายุบสภาหนีซักฟอกขืนทำเหมือนฆ่าตัวตาย นายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงความคืบหน้าของการเตรียมอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ซึ่งรัฐบาลยืนกรานให้เวลาแค่ 2 วันว่า ในวันที่ 25 มกราคม เวลา 15 นาฬิกาคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรวิป 3 ฝ่ายจะประชุมกันโดยมีนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาคนที่ 1 เป็นประธานการประชุมเรานั้นจะพูดถึงเรื่องนี้กับคณะรัฐมนตรีด้วยยืนยันที่จะขอแต่คงไม่ขอพูดถึงจำนวนวัน จะพูดถึงจำนวนชั่วโมงมากกว่าซึ่งเรานั้นต้องได้ไม่น้อยกว่าเดิม หากได้แค่2วันแต่จำนวนชั่วโมงนั้นต้องไม่น้อยกว่าเดิมเรานั้นจะสามารถจัดสรรได้เพราะเคยทำมาแล้ว โดยอาจอภิปรายดึกหน่อยแต่หากจะให้สบายๆเช้าเลิกเย็นก็ควรจะให้3วันไม่ต้องไปเลิกตีหนึ่งตีสองซึ่งจะเหนื่อยกันทุกฝ่ายและยืนยันว่า อยากได้วันอภิปรายก่อนวันที่15 กุมภาพันธ์แต่เท่าที่คุยกับนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า รัฐมนตรีบางคนนั้นติดเดินทางไปต่างประเทศตนก็บอกให้ขอให้ท่านนั้นไปคุยกันใหม่ เจรจานอกรอบไปแล้วแต่เขานั้นแจ้งความจำนงว่าอยากได้หลังวันที่15 กุมภาพันธ์ เมื่อถามว่าจะมีการชิงยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายหรือไม่นายสมคิดกล่าวว่าหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชิงยุบสภาก่อนซักฟอกก็เหมือนฆ่าตัวตายไปในตัว คนเป็นนายกไม่ทำหรอกเพราะประกาศตลอดว่าไม่กลัวอภิปรายหากชิงหนีไปนั้นก็แสดงว่าเขากลัวฝ่ายค้านเขาจะเสียเองฉะนั้นน่ะตนยังมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์อาจไม่กล้ายุบสภาในช่วงนี้ความคืบหน้าล่าสุดทิ้งประชาธิปัตย์อีกรายซ้อเจนยื่นลาออกสสย้ายซบพลังประชารัฐนิพนธ์แฉกลับเงื่อนไขอื้อ นางศรีสมรรัศมีฤกษ์เศรษฐ์หรือซ้อเจนสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสสโดยแจ้งไปยังพรรคประชาธิปัตย์แล้วทั้งนี้ยอมรับว่าจะไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐโดยจะลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อแต่ยังคงสนับสนุนพื้นที่กาญจนบุรีส่วนที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะไปสังกัดพรรคเพื่อไทยเป็นเพียงการไปพูดคุยแต่สุดท้ายตัดสินใจที่จะทำงานกับพรรคพลังประชารัฐด้านนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าทราบมาก่อนหน้านี้แล้วว่านางศรีสมรจะออกจากพรรคเพราะว่ามีข่าวจะไปเปิดตัวกับพรรคอื่นซึ่งไม่กังวลเพราะนางศรีสมรเป็นสสบัญชีรายชื่อเมื่อออกไปก็เตรียมคนใหม่มาแทน ส่วนจะมีผลกระทบในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือไม่นั้นเห็นว่า ในเมื่อนางศรีสมรไม่สมัครใจจะอยู่พรรคก็ต้องเตรียมคนใหม่ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ในส่วนของสสบัญชีรายชื่อ มีคนแสดงความจำนงเข้ามาจำนวนมากแต่บางคนมาด้วยเงื่อนไขว่ามาแล้วจะต้องอยู่ในลำดับบัญชีรายชื่อที่เท่าไหร่ซึ่งการกำหนดตรงนี้ถือเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคจึงไม่กล้ารับปากใครส่วนผู้สมัครในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีผู้สมัครคนเดิมอยู่แล้วซึ่งในอดีตเวลาออกนั้นก็ยกทีมออกกันไปแต่รอบนี้ออกทีละคนบางคนน่ะกว่าจะออกพูด10 ครั้งให้ข่าว10 รอบกว่าจะออกทำให้เห็นว่าเหมือนพรรคประชาธิปัตย์มีปัญหาเยอะบางคนนั้นมีเงื่อนไขให้พรรคตอบรับเป็นหลักประกันว่าจะต้องอยู่ในลำดับที่เท่านั้นเท่านี้บางคนนั้นก่อนจะออกยื่นเงื่อนไขขอมีตำแหน่งบริหารด้วยในรอบหน้าซึ่งพรรคนั้นจะรับปากได้อย่างไรกรณีซ้อเจนก็มีคนมาพูดเหมือนกันว่า ถ้าอยู่จะได้ลำดับที่เท่าไหร่ซึ่งไม่มีใครพูดหรือรับประกันให้ได้นายนิพนธ์กล่าวความคืบหน้าล่าสุดกกต.เตือนตรุษจีนพรรคผู้สมัครสสหาเสียงอย่าแบดงดเลี้ยงแจกแตะเอียอั่งเปา 20 มกราคม 2566 นายสำราญ ตันพานิชผอ.สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครกล่าวถึงข้อห่วงใยการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคการเมืองและผู้ประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งสสช่วงเทศกาลวันตรุษจีน 20-22 มกราคมนี้ว่า ขอให้นักการเมืองผู้ประสงค์จะลงสมัครสสและพรรคการเมืองปฏิบัติตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสพ.ศ. 2561 มาตรา 68 วงเล็บ 1 อย่างเคร่งครัด รวมถึงระเบียบหรือประกาศกำหนด โดยงดจัดเลี้ยง งดแจกแต๊ะเอีย อั่งเปา รวมถึงการติดแจกใบปลิวแผ่นป้าย ต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริง ตามที่กฎหมายกำหนด ทั้งการใช้รูปข้อความที่นำมาใช้หาเสียง ให้เป็นไปตามที่กฎหมาย และระเบียบกกต.หรือประกาศกกต.กำหนด รวมถึงห้ามการกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นด้วย นายสำราญยังกล่าวอีกว่า ช่วงตรุษจีนอยากเน้นย้ำให้งดแจกอย่างเคร่งครัด อย่าเผลอคิดว่าเป็นช่วงประเพณีแล้วจะทำได้โดยไม่มีความผิด กฎหมายเลือกตั้งไม่ได้มีเจตนาทำให้ประเพณีอันดีงามเสียไป แต่ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายที่กำหนดไว้ สำนักงานกกต.กรุงเทพมหานครโพสต์ภาพ พร้อมระบุข้อความผ่านทางเพจสำนักงาน แจ้งประชาสัมพันธ์มีเนื้อหาเน้นย้ำเตือนว่า หาเสียงอย่าแบด แซดอย่าใส่ร้าย ใบปลิวแผ่นป้าย ให้ตรงปก ตรุษจีน 22 มกราคม 66 งดเลี้ยง แตะเอีย อั่งเปา